สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับทางช่อง YouTube สิทธิพงษ์ ศรีวงศ์ษานะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อน FC นะครับ มาชมนะครับสวนมะนาว พันธุ์ทูนเกล้าไร้เม็ดนะครับ ซึ่งปลูกอยู่ที่ตำบลพะเนียดนะครับอำเภอโคกสำโรงจังหวัดลพบุรีนะครับ ซึ่งเป็นสวนของ เฮียสมานนะครับซึ่ง ท่านได้น้อมนำคำสอนขององค์พ่อหลวงนะครับ หลังจากเกษียณอายุราชการนะครับก็ได้ มา ปลูกพืชนะครับซึ่งมีการวางแผนไว้ก่อนล่วงหน้านะครับยังไงเดี๋ยวเราไปชมสวนของลุงสมานนะครับเดี๋ยวตามผมมาเลยครับ ลูกเต่งดีนะเฮีย
เออลูกเต่ง
ลูกเต่งดี น้ำก็น่าจะเยอะอยู่
เยอะเยอะน้ำเยอะ
ครับครับ รีวิวหน่อย วันนี้มาเยี่ยมเยียนสวนเฮีย ของเฮียสมานนะครับอยู่ที่พะเนียดนะครับปลูกกี่ปีแล้วครับเฮียนี่
ครับ ปีกว่าๆทูนเก้า
เป็นมะนาวทูนเกล้า ไร้เม็ดนะครับ
ไร้เม็ด
ปีกว่าๆจากวงบล็อกทำไมเลือกปลูกวิธีนี้ครับ
คือด้วยเหตุผลคือเราอาจจะบังคับให้ออกนอกฤดูได้ง่ายขึ้นไง
บังคับออกนอกฤดูและการดูแลพวกให้น้ำให้ปุ๋ยว่างั้นเถอะ
ให้น้ำให้ปุ๋ยใช่
นี่ครับ นี่เป็นมะนาว1 ปีปลูกจากกิ่งตอนใช่ไหมครับ
กิ่งตอนนะ
ครับนี่ครับผม เป็นสวนที่ผมเข้ามาดูแลนะครับมาช่วยตัดหญ้าให้ปุ๋ยนะครับนี่เป็นของเฮีย ทั้งหมดกี่ต้นครับไอ้ทุนเก้าไร่เม็ดเนี่ยครับ
ที่ลงกระถางไว้ 99ต้น99
ลงกระถาง 99 ต้นเนาะ แล้วก็จะมีลงดินด้วยใช่ไหมที่ปลูกใหม่
นี่เพิ่งปลูกได้3-4 เดือนนี่เอง
3-4 เดือนที่เรามาลงตอนนั้นเนาะ ครับการเลือกเก็บยังไงครับเฮีย โดยรวม
คือ มะนาวทูนเกล้านี่จะเป็นมะนาวเปลือกหนา ผิวจะ หยาบวิธีเลือกเก็บจะต้องดูที่ขั้ว
อ๋อ ดูขั้ว
ขั้ วจะออกสีดำ
อ๋อขั้วสีดำ
เนี่ยอย่างเงี้ย จะแก่แล้ว
จะแก่แล้วได้แล้วใช่ไหม
ได้ได้
เราดูที่ขั้วเนาะเป็นหลักเนาะ
ดูที่ขั้วแต่ถ้าเผื่ออย่างเงี้ย
ตัวนี้
ขั้วมันยังไม่ดำ
อ๋อยังเขียวอยู่แล้วก็เปลือกก็ยังหนาไม่บางอยู่เนาะ
ก็ ยังเขียว ยังหนา ยังหนาใช่
อ๋อเป็นการเลือกอย่างนี้ได้ใช่ไหมครับนี่
อย่างนี้ได้เนี่ยอย่างนี้ได้
อ๋อนี่ครับ นี่ก็เป็นเทคนิคในการ เลือกเก็บมะนาวที่แก่จัดนะครับ และการให้น้ำให้ปุ๋ยนี่ให้ยังไงครับโดยรวม
ให้ระบบน้ำหยดฮะให้ระบบ
ระบบน้ำหยด
เนี่ยเราวางสปริงเกอร์ทั้งหมด
ครับ อ๋อ
สปริงเกอร์ที่โคน
ระบบน้ำหยด สปริงเกอร์ที่โคน แล้วปุ๋ยก็ให้ ผ่านระบบน้ำด้วยไหมหรือว่า
ให้ ให้ผ่านระบบน้ำด้วยแล้วก็ให้
ด้วยแล้วก็ให้บ
บนดิน
นวงบล็อกด้วยเนาะ นี่ครับเป็นการปลูกมะนาววงบ่อนะครับ สำหรับข้อดีเฮียบอกว่า ควบคุมง่ายดูแลง่ายครับ
ใช่
นี่ครับ
พอดีตอนนี้ต้นมันไม่ค่อยสวยเพราะกำลังจะให้มันอดน้ำ
ครับไม่สวย กำลังอดน้ำแล้วก็จะทำมะนาวช่วงหน้าแล้งว่างั้นจะเอา
ช่วงหน้าแล้งใช่
ใบละ8 บาท <laughs>
จะได้ไม่ได้ก็ยังไม่รู้นะ
ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรแบ่งปัน พอดีที่ผมมีโอกาสได้เข้ามานะครับเดี๋ยวผมจะเอาไปสัก200 ลูกนะครับ ครับเนี่ยก็เดี๋ยว ให้เฮียพาเดินนะครับเดินชมเดินเก็บว่าตัวไหนบ้าง ลูกยังไงอย่างนี้ได้นะเฮียเนาะแต่ต้องตัด บิดได้ไหม
บิดเรากลั
โอเค
วกิ่งมันจะช้ำอ่ะ
ครับครับโอเคครับ
กิ่งที่มันติด แล้วส่วนใหญ่ก็จะใช้ตัด
เราใช้ส่วนใหญ่ใช้กรรไกรนะครับ
อ่า
กรรไกรตัดนะครับ จะทำให้กิ่งเขาไม่บิดไม่หัก
เออ เออใช่
แล้วก็ไม่ช้ำนี่ครับเป็นการใส่ใจนะครับของสวนเฮีย เนี่ย ทำไว้นะครับหลายปีแล้ว พอเกษียณมานะครับก็ เป็นเกษตรกรเต็มตัวเลย
ก็
<laughs>
เริ่มมา นั่นมัน
เริ่มมากี่ปีแล้วครับนี่
เริ่มมาปลูกขนุนปลูกอะไรได้สัก2-3 ปี
3 ปี3 ปีนะครับที่
พอมาปีนี้มาเกษียณก็เลยลงเต็มตัว
ครับ ที่เกษียณพอดี เฮียแกทำงานอยู่ที่สำนักงานที่ดินนะครับโคกสำโรงเรานะครับ นี่เกษียณวางแผน น้อมนำคำสอนขององค์พ่อหลวงมาเลยเนี่ย3 ปีที่ผมถ่ายลง YouTube หลายรอบแล้วที่ ดูแลพวกขนุนนะขนุนมะพร้าวเนี่ยครับผมเฮียก็เริ่มวางแผนว่าจะเริ่มปลูกยังไงดูแลยังไงแล้วก็ ต่างคนต่างเนี่ยมาให้คำแนะนำผมก็เรียนรู้จากเฮียเรียนรู้จากผม <laughs> ครับผมเดี๋ยวเดินไปดูต้นอื่นนะครับเนี่ยครับ ตัวนี้ลงวงบล็อกนะครับ ลงวงบล็อก ต้องมีทำค้ำด้วยค้ำกิ่งด้วยต้นดูต้นนี้เยอะมากเลยแต่ไม่รู้แก่ไหมเฮีย
ก็ต้องเลือกดูฮะ
เลือกครับ วันนี้พามาชมสวนมะนาวครับ และนอกจากพันธุ์ทูล900 เมตรเนี่ยเฮียได้ปลูกพันธุ์ไหนบ้างครับเนี่ย
มีลงแป้นพิจิตรได้50 กว่าต้น
อ๋อแป้นพิจิตรเนาะ มีแป้นพิจิตรด้วย
แป้นพิจิตรอยู่50ต้นแต่ก็เพิ่งลง
อ๋อ แล้วพันธุ์อื่นมีอีกไหม
มี อะไรวะ สุขประเสริฐมั้งแป้นสุขประเสริฐ
สุขประเสริฐ แป้นสุขประเสริฐพันธุ์มาใหม่เขาว่าทนทานโรคเนาะ
แป้นสุขประเสริฐอยู่ แป้นสุขประเสริฐปลูกไว้สัก30ต้นมั้ง
ครับ ครับ นี่ก็เป็นความสุขนะครับของการทำการเกษตร นะครับนี่เฮียก็แบ่งปัน มาก็ เก็บให้ นอกจากนั้นก็ยังมีเพกาเตียเนาะ
เพกาเตีย
เพกาเตียเดี๋ยวให้เฮียพาเดินชม สวนอะไรนะตรงเนี้ย
ยังไม่ได้ตั้งชื่อ
ยังไม่ตั้งชื่อ
ยังไม่ได้ตั้งชื่อ
<laughs> ยังไม่ได้ตั้งชื่อนะครับเดี๋ยวจะโหวตอยู่ว่าชื่ออะไรดี <laughs> ยังไม่ได้ตั้งชื่อครับ <laughs> นี่ก็เป็น
พอดีตอนนี้ปล่อย
ปล่อยก่อนปล่อยก่อน
ให้มัน
<laughs> นี่ครับว่าจะทำ
ทำนอกฤดู
นอกฤดูแล้วครับให้อดน้ำเริ่มอดน้ำแล้วครับ ครับเฮียใส่ใจในการเก็บนะครับ บางคนไม่รู้ว่าบิดเอาบิดเอาเลยนะไม่ได้ <laughs> ครับผม นี่ก็เป็น ถือว่าเกษตรกรก็ว่าได้นะครับ ตอนนี้เต็มตัวแล้ว เกษตรกรเต็มตัว ครับผม ครับยังไงทางช่อง YouTube สิทธิพงษ์ศรีวงศานะครับ ได้มีโอกาสมา ถ่ายทำนะครับ เดี๋ยววันหลังค่อยไปดูเพกาเตี้ยนะครับเฮียยังไงก็ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก อยากฝากอะไรผ่านทางช่อง YouTube สิทธิพงษ์ว่าการทำการเกษตรก่อนเกษียณเนี่ยเกษียณค่อยมาทำหรือยังไงหรือวางแผนยังไงโดยรวมเนี่ย
ควรจะวางแผนก่อนเกษียณสัก2 ปี
2 ปีนะครับ
เพราะในช่วงเราในชีวิตราชการเนี่ย เวลาเราก็ไม่มากนัก เรา
อ๋อ
ก็ควรจะ วางแผนปลูกต้นไม้ที่มันไม่ต้องดูแลบ้าง
ครับ
ดูแลมาก
พอออกมาแล้วได้สามารถต่อยอดได้เลย
เออ ใช่แต่ไอ้ต้นไม้ที่ต้องดูแลต้องเอาใจใส่อย่างมะนาวอย่าง
ครับผม
ไอ้ อะไรวะแก้วมังกรอะไรพวกเนี้ยก็ควรจะต้องเกษียณแล้วเราจะมีเวลาดูแลมัน
อ๋อครับ ครับนี่ก็ใจรักจริงๆครับนี่พื้นที่ทั้งหมดกี่ไร่นะครับ
แปลงนี้มันตกประมาณ50 ไร่อะ
50 ไร่นะครับนี่แบ่งทำเป็นบางจุด
ครับ เป็นบางจุดไป
แล้วก็แบ่งพื้นที่เป็นระบบนะครับมะพร้าวก็มะพร้าวขนุนก็ขนุน
ครับ
แล้วก็จะมีเพกาเตี้ยนะครับเพกาเตี้ยอยู่มุมนู้นนะครับเดี๋ยวยังไงมีโอกาสผมจะได้พาเพื่อน FC เดินชม
แล้วก็
ยังไงนะครับผม
เพิ่งเริ่มลงแก้วมังกร
แล้วก็แก้วมังกรด้วย ยังไงก็ขอบคุณมากครับเฮียครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผมครับ ครับ ครับสวัสดีครับ